สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ปอนเต็นท์ปอนรถสวยนะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะพามารีวิวนะครับอ่ารถตลาดนะครับอ่าคันนี้รถยอดฮิตเลยนะครับ จะเป็น ฮอนด้า Jazz นะครับตัว อาร์ เอส นะครับ อันนี้จะไม่ใช่ อาร์ เอส บวกนะครับ ก็เป็นตัว อาร์ เอส ก็คือตัวท็อปแล้วแหละนะครับ อ่าจะต่างจาก อาร์ เอส บวกแค่ตรงถุงลมด้านข้างนะครับ ภายในรถ แต่ออปชันทุกอย่างก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ภายนอกนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก่อนเข้าชมนะครับ ทางเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ไฟหน้านะครับมาพร้อมแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime นะครับ ไว้ติดตรงกลางวันด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับ มาเป็นแบบโครเมียมเลยนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ แล้วก็มาพร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ จะได้ไฟตัดหมอกมาเลยนะครับ กับตัวรถเลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาชม โครงสร้างภายในห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เริ่มจากน็อตฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดเลยนะครับ ด้านในนะครับ ตะเข็บด้านในนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ น็อตเดิมน็อตเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการขัดเลยนะครับ เดี๋ยวส่องเข้าไปข้างในด้วยนะครับ ดูน็อตข้างในนี่เลยนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ เดิมหมดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราส่องไฟให้ดูเลยนี่นะครับ จะมีเม็ดอาร์คนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมาดูตรงแก้มนะครับ น็อตไม่มีร่องรอยการขันการถอดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันหน้ากันต่อเลยนะครับ คันหน้านะครับ ฮอนด้า Jazz นะครับ จะต้องไม่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ จะต้องเป็นสีดิบๆอย่างนี้นะครับ สีเทานะครับ ดูที่เม็ดอาร์คเป็นตรงนี้เลยนะครับ เป็นหลัก สองจุดเลยนะครับ ต้องเป็นงานเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราส่องคันตั้งให้ดูด้วยข้างในนะครับ อ่ามันจะมีนี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เม็ดอาร์คต้องเดิมนะครับ แต่เราดูจากข้างบนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ อาร์คเดิมหมดเลย ไล่มาดูฝั่งนี้ต่อเลยนะครับนี่จุดเม็ดอาร์คนะครับ เดิมหมดนะครับน็อตนะครับ ตรงนี้นะครับยังไม่มีร่องรอยการขัดนะครับ ไล่มาดูน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้กันต่อเลยนะครับ น็อตเดิมนะครับ อันนี้นะครับ เดิมหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวผมส่องตะเข็บข้างในให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ เม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ เดิมหมด นี่นะครับตะเข็บเดิมนะครับ ตัว อาร์ เอส นะครับของ ฮอนด้า Jazz นะครับ ดูง่ายเลยนะครับ กระจกหูช้างนะครับต้องเป็นสีดำนะครับ ไม่ว่ารถจะเป็นสีขาว กระจกหูช้างก็ต้องเป็นสีดำนะครับ ไม่ว่ารถจะเป็นสีส้ม กระจกหูช้างก็ต้องเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แต่นี้เราดูดีๆต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่า พวกนี้พ่นสีได้นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลย ภายในนะครับ แผงประตูข้างนะครับคันนี้นะครับ เป็นแบบพลาสติกนะครับ อ่า มาพร้อมหนังนะครับ อ่า อันนี้เป็นหนังนะครับ แล้วก็กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้าสี่บานนะครับ เดี๋ยวเรามาพาชมโครงสร้าง ขอบประตูกันต่อเลยนะครับ นี่เลย เม็ดอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับ เรียงตรงสวยงามคมชัดมาก เดี๋ยวเราแงะด้านข้างให้ดูด้วยนะครับนี่นะครับ ด้านข้างนะครับ เม็ดอาร์คเริ่มเลยนะครับอ่า Honda Jazz ต้องมีรอยจับ รอยจับจากโรงงานนะครับ ทั้งหมดสี่บานเลยนะครับ น็อตประตูนะครับ น็อตเดิมนะครับ ถ้าส่องตรงนี้นะครับ จะเห็นตัวปั๊มหนังสือด้วยนะครับ ตัวหนังสือยังคมชัดอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ ข้างล่างนะครับน็อตเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์เดิมหมดนะครับ ไม่มีสีปีนนะครับ เรามาดูเม็ดอาร์คด้านบานหลังกันต่อเลยนะครับ ซูมเข้าไปเลยชัดๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราแงะด้านข้างดูต่อนะครับอ่านี่นะครับ จะมีพวกรอยจับนะครับ จากโรงงานมาด้วยนะครับ ไม่รักเดิมหมดเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ก็จะมาแบบพร้อมไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ อ่าดีไซน์จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ กล้องนะครับ มี อันนี้เป็นกล้องจากโรงงานนะครับ อันนี้ลูกค้าติดเพิ่มเติมเองนะครับอ่า ผมเปิด ด้านหลังนะครับอ่าขว้างอยู่นะครับ เก็บของได้นะครับ เบาะพับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ พับลงไปได้อย่างนี้เลยนะครับอ่าไว้ไอ้นี่ได้ด้วยทงของได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราพาชมโครงสร้างข้างล่างกันต่อเลย ดูซีลก่อนเลยนะครับ ซีลนะครับจะออกเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับ สีขาวๆเหลืองๆนะครับ อ่านี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่องด้านข้างให้ดูด้วย นี่นะครับ ซีลจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ จะต้องซีลจะต้องไม่มีร่องรอยการพ่นสีนะครับ จะต้องมีเม็ดอาร์คเรียงอย่างนี้ด้วยนะครับ ต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวส่องฝั่งนู้นให้ดูด้วย นี่เลยนะครับ ซีลจะต้องไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับนะครับ จะต้องเป็นซีลขาวๆเหลืองๆอย่างนี้เลยนะครับ พื้นต้องไม่มีร่องรอยการพ่นสีนะครับ จะต้องเป็นงานดิบอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างด้านนอกกันด้วยนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ เป็นซีลเดิมของมันเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ ต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ด้วย นี่เลยนะครับ จะมีจุดเป็นอาร์คนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ แต่พวกรถห้าประตูนะครับ ผมสังอ่าผมให้แนะนำให้ดูพื้นตรงยางอะไหล่เป็นหลักนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ย จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาข้างบนเนี่ยถึงข้างบนเนี่ยยากมาก ถ้าไม่โดนสิบล้อชนนะครับ ผมบอกเลย เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งกันต่อเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เรียงตรงสวยงามนะครับ เดี๋ยวงัดด้านข้างให้ดูด้วยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ นี่รอยจับจะอยู่แถวนี้นะครับ เรียงตรงลงไปเลยนะครับ น็อตประตูนะครับ น็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมนะครับ รอยปั๊มคมชัดนะครับ ยังไม่มีร่องรอยการพ่นสีนะครับ ทั้งบนและล่างเลย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้าง บานสุดท้ายละนะครับ เป็นอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับ เรียงตรงนะครับ คมชัด ซูมเห็นไหม กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อเลยนะครับนี่ครับรอยจับจากโรงงานนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเม็ดอาร์คเรียงลงไปเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบแปด โลนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับคันนี้อ่าเลขไมล์แท้นะครับ เช็คศูนย์ได้เลย แล้วก็ ตัวท็อป อาร์ เอส นะครับอ่าผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ออปชันนะครับเหมือน อาร์ เอส บวกหมดเลย ต่างกันแค่ถุงลมด้านข้างนะครับ ตัวบวกก็คือจะมีแค่ถุงลมด้านข้างที่เพิ่มขึ้นมานะครับ คันนี้นะครับก็คือมีถุงลมคู่หน้าอยู่แล้วนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกับ อ่าตัว อาร์ เอส บวกหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอ ดี วี ดี นะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับ แอร์เป็นแบบปรับสัมผัสนะครับอ่าอันนี้เป็นแบบสัมผัสหมดเลยนะครับ ออโต้นะครับ อ่าสตาร์ทนะครับเป็นปุ่ม push start นะครับ ออปชันเยอะมากนะครับผมต้องบอกก่อนเลย ฮอนด้า Jazz นี่ออปชันจัดเต็มเลยนะครับ มี cruise control ด้วยนะครับนี่พวงมาลัยนะครับอ่าเป็นตัวควบคุมความเร็วนะครับ เวลาขับออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือใช้งานได้ดีมากนะครับ มันติดฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ปรับเปลี่ยนวิทยุได้นะครับอ่าไว้คอยกดรับโทรศัพท์ได้นะครับบลูทูธนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวท็อปนะครับก็คือเกียร์นะครับที่พวงมาลัยนะครับ เกียร์ Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะครับ สามารถเล่นเกียร์ได้ด้วยนะครับ ปรับโหมดเป็น manual ได้นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เย็บด้ายแดงนะครับ จะมีร่องรอยตรงตะเข็บนะครับ ที่มันปรินิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนเลยคือเข้ามาเราก็รีวิวเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ พวกนี้เราเย็บตะเข็บให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เบาะนะครับสะอาดสวยงามนะครับ เย็บด้ายแดงนะครับอืมข้างหลังนี้แทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ไม่มีรอยเลยผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้รีวิวนะครับ ฮอนด้า Jazz คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น ฮอนด้า Jazz หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาทดลองขับได้ที่เต็นท์ปอนด์รถสวยนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ หรือว่าติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรที่เราแปะไว้หน้าจอก่อนก็ได้นะครับโทรมาสอบถามข้อมูลสอบถามราคาได้นะครับ ก่อนจากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ